เก่ง นี่ โอ้สบายกันเลยทีเดียว
วันนี้เมกันมาเลยนะครับ
เมกัน เมกันมาไปเดี๋ยวเขาไปหาพี่โยกัน
ใช่
พี่โยดีครับพี่เอดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคุณ
ผม
ครับ
ผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ คุณมีอะไรเอื้อนเอ่ยไหมครับ
ผมไม่อยากพูดขอร้องเป็นเพลงนะพี่
คุณลูกเมน ว่า
เหนื่อยไหม สิ่งที่ผมทำอยู่
อย่างนี้ครับคุณผู้ชม
ไม่ชิน
มาถึงเบรกที่สองของเราสำหรับท้องเรื่องเมกันมันคืออะไร วันนี้เรามากันที่ อู่พี่โย
ครับผม
ก็เรียกกันว่าเป็นสำนักแล้วกันเพราะว่าเป็นที่ที่พวกเราเขาเรียกไงมามาอยู่ด้วยกันมาฝึกงานกันมาช่วยกันทำรถนะครับคุณผู้ชมวันนี้
มาอยู่ด้วยกัน เหมือนบ้านหลังที่สองเราเลยพี่เนี่ย
หลังที่สองเลยครับคุณเก่ง
วันนี้นะครับจากที่เราตอนต้นมาเราได้นำรถให้คุณต้นเทอร์โบเขาขับเข้ามาเขาบอกขับได้แต่จริงๆแล้วขับเคลื่อนด้วยกำลัง
คนครับ
กำลังคนสามแรงม้านะครับเหนื่อยมากครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาพบกับรถเมกัน มาแนะนำหน่อยดีกว่าพี่เอ เดี๋ยวอันแรกนะพี่เอารถ ที่เรา ไปเข็นมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ขับมานะพี่ว่ามันคืออะไรแล้วเรามาอธิบายคุณผู้ชมให้ได้รู้กันว่าทำไม คนถึงชอบเล่นเมกันทำไมคลาสสิก เมกันถึงเป็นพระเอก ทำไมอเมริกันถึงอย่างงู้นทำไมอเมริกันอย่างนี้ทำไมอะไรต่างๆเดี๋ยว
ลึกละเอียด
ละเอียดเดี๋ยวไป
พี่
แล้วมันเยอะมันเยอะ
ดูกันที่คันแรกเลย
ทำไมต้องเข็นมาดีกว่า
ก็มันขับไม่ได้ไงถ้ามันเป็นรายการอื่นเนี่ยเขาคงเอารถดีๆมาอะไรเงี้ยแต่ของเรารถนิยมไงเราต้องดูกันตั้งแต่ต้นว่าประวัติความเป็นมา
อ๋อ ครับ ครับผม
ตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ทีหลังพี่นิยมเย็นๆนะพี่
ฮะ
พี่แดดร้อนมากเลย
<laughs> อ่ะไปดูคันแรกเลยดีกว่าพี่
อ่ะครับผม
ครับผม
ไป คันนี้ ยังไงครับพี่โย
ก็
ต้องต้องต้องบอกงี้พี่โย
อืม
เทปเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราอยากให้ทุกคนได้รู้กันว่า
อ้อมมา
ในตระกูลรถคลาสสิกเนี่ย
อืม
รถที่เป็นหนึ่งในใจของทุกคนเสมอ แล้วก็คนเล่นรถส่วนใหญ่ จะมาจบที่รถเนี่ยมันคือรถเมกัน เมกันนี่คือรถของประเทศอะไรพี่
ก็อเมริกาเลยครับ
อเมริกาเลยฮะพี่
ใช่ใช่ คือที่เขาคนชอบคือรถมันไซส์ใหญ่ว่ากันว่ากันง่ายๆนะ
อืม
คือมันสมรรถนะการเดินทางอ่าดูแข็งแรง
ดูบึกบึน เพราะเพราะเพราะใน
เครื่องยนต์
เออ
อเมริกาพี่เอต้องบอกว่าเขาเดินทางกัน
ใช่ต้องพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ด้วยถ้ารถ
ใช่ ข้ามรัฐเลย
ข้ามรัฐกันเลยครับ
อเมริกัน
ใช่
วี แปด
ใช่ต่ำๆก็สาม
ห้าพันกว่า เจ็ดพันห้าร้อย
อ่า
อื ม
บิ๊กบ็อก
โอ้โหคือคือเขาเรียกว่าเป็นรถใช้งานสำหรับการเดิน
ใช่
เดินทาง
ทางจริง
full อ่า
เพราะว่าข้ามรัฐที
full size full size
เขาโอ้โหหลายๆพันโลบางที
ๆแต่จริงๆรถอเมริกันที่ผมชอบนะผมว่ามันคือวัฒนธรรมหนึ่งเลยนะเพราะว่า
อืม อืม
ในแต่ละรุ่นแต่ละปีที่ออกมาเนี่ยลักษณะอะไรต่างๆเนี่ย จะเขาเรียกเปลี่ยนแปลงไปตาม
ทรงรถ ทรงรถบอกยุคสมัยได้
ศตวรรษทศวรรษอ่าบอกยุคสมัยได้อย่างที่เราเอามาคันนี้แนะนำให้คุณผู้ชมเลยนี่คือ
บอกยุคสมัยของรถได้ เจ็ดกว่าแน่
นี่คือรถอะไรครับพี่โย
ปอนเตียกครับ
ปอนเตียกรุ่น
เลอมัง
เลอมังครับผมเฮ้ยตัวนี้
ตัวนี้ก็มีตั้งแต่เจ็ดศูนย์นะครับ
ที่เคยดู teaser ไปเคยเอ่อเขาไปทำรถแบทแมนแล้วป่ะพี่ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับตัวนี้นะครับ
อ๋อ เป็นรถเขาเรียกรถ full size
full size ใช่
คือ
ไซส์
ขนาดประมาณกี่เมตรพี่ความยาว
ก็ประมาณห้าเมตรหกสิบขึ้นไปอะครับ
อืมคันนี้ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกล้องรบกวนทางนี้เลยนี่ จริงๆแล้วคันเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชม
จริง
น่าจะเป็นรถสี่ประตูมา
ใช่จริงๆเป็นรถซีดานแต่คนใช่แต่คนเล่นเนี่ยคือชอบสไตล์
ซีดานสี่ประตู
muscle ชอบความแข็งแรงบึกบึนหน่อย
อยากทำเป็นสปอร์ตว่างั้น
ใช่ใช่อยากทำมาเป็นสปอร์ต
ก็คือวิธีการทำยังไงบ้างพี่โย
ก็คือก็ตัดจากย่นจากประตูแรกตัดออกแล้วก็ยื่นมาประมาณหนึ่งฟุต แล้วก็ย่นประตูหลังไปอีกหนึ่งฟุตใช่ใช่ย่น
อ๋อ ขยับขยับเสาหลัง ทำเป็นสองประตู
ใช่
นี่มีสเปคไหมมีสเปคจริงๆใช่ไหมสองประตูเนี่ย
ก็สสเปคจริงๆครับ
นี่เราวัดจากสเปคจริงมาทำใช่ไหมครับ
วัดวัดจากสเปคจริง manual เลยครับตาม manual รถเลย
อืมเพราะถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยรถจะดูแบนและยาวขึ้นแล้วดูเป็นสปอร์ต
ใช่ดูใช่ดูแข็งแรงบึกบึน
แล้วก็คนนิยมทำแบบนี้จริงๆแล้วรถสองประตูในเมืองไทยผมว่าค่อนข้างจะน้อยแล้วด้วย
ใช่ใช่ น้อยน้อย
ก็เลยนิยมเอามาทำเป็นอย่างนี้กัน
ใช่ใช่
อืมแต่นี่ดูภายในดูอะไรยังค่อนข้างเดิมสามารถบูรณะได้ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยพอมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาก็นิยมที่จะใช้
เดิมเดิมใช่ original ก็ส่วนมากใส่เครื่องญี่ปุ่นมากกว่าเพราะการดูแลรักษาบำรุงรักษาง่ายคือไปซ่อมที่ไหนก็ซ่อมได้หมดแต่ถ้าเป็นเครื่องของเดิมของติดรถมาเงี้ยบางทีอะไรกว่าจะสั่งได้เป็นเดือนเป็นปี
เครื่องญี่ปุ่น อืม อืม
เราต้องไปหาถึงประเทศที่เขาผลิตรถขึ้นมา
มีนะแต่ก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เขายัง
ใช่แต่
ต้อง original เครื่องเดิม
อืมแต่
อืม
เพราะเสียงเครื่องมันมันมาก
เสน่ห์มันอยู่ตรงไหนพี่เอเรื่องเครื่องเนี่ย
เสียง เสียงเครื่องเลยครับ ขับวิวแปดสูบเวลามัน
ใช่
เวลามันดูดทีนะ
สตาร์ทแล้ว
ใช่
แล้วกำลังเครื่องมันสามารถจะ ทำให้รถคุณกระเพื่อมได้ทั้งคันเลยนะอยู่กับที่แล้วคุณเหยียบเบิ้ล
อื
โอ้โหกำลังมันเหลือเฟือเลยครับ
โอ้โห ก็ไอตัวนี้ก็ถือว่า แต่จริงๆแล้วถามผมนะผมผมก็ชอบรถเมกันแล้วแต่ full size เนี่ยปัญหาของมันคือ การใช้ในชีวิตประจำวันจริงของบ้านเราเนี่ยเราไม่มีที่จอดเออค่อนข้างลำบากหน่อย
ชีวิตประจำวัน หาที่จอด
เพราะมันเป็นพวงมาลัยซ้ายนี่ไงมันเลยแบบจอดยากหน่อยอ่าใช่
ก็ความใหญ่ไงขนาดของมันด้วยแหละ
อืม เดี๋ยวมาดูคันต่อไปพี่
ครับ
อันนี้ความพิเศษของตัวนี้ไปละนะ Pontiac Le Mans โหหลังคาหนังด้วยนะพี่
ครับ
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นไหมครับเย็นครับผม
นะ <laughs>
อ่ะ มาถึงคันนี้ คุณผู้ชมครับก็มาถึงคันที่สองโหคันนี้เรียกกันได้ว่าเป็น muscle car คันงามคันหนึ่งเลย
ครับ
เป็นรถในตระกูลของ Ford
ฟอร์ดใช่ฟอร์ดฟัก
ใช่ไหมพี่ รู้สึกคันนี้หายากไหมครับคุณเก่ง
ฟอร์ดศพชัยไกยูนเสนนะครับ
โอ้โหนี่คุณกะมาเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ใช่ครับจริงๆจริงๆจริงๆแล้วคันนี้ไม่ยากครับจริงๆนี้เป็น
หายากไหม ไม่ยากนะ
Ford Falcon ปีประมาณหนึ่งเก้าหกเจ็ด รุ่นห้าห้าร้อย
แต่ที่เห็นนี่น่าจะเป็นสี่ประตูเหมือนกันนะพี่
ใช่เป็นซีดานสี่ประตู
จริงๆแล้วความตั้งใจของรายการรถนิยมเราเนี่ยเราอยาก ให้ดูตั้งแต่รถเวลามาเลยว่ารถมาพื้นฐานเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เรามีการปรับแต่งอะไรกันได้บ้างทำให้มันสวยขึ้นทำให้เป็นรถที่มีสไตล์เป็นของตัวเองครับผมสำหรับคันนี้เจ้า Ford Falcon นะครับ เป็นรถซีดานสี่ประตูเออพี่โอผมสงสัยพี่ เอ่อรถรถเมกันส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยซ้ายเพราะที่นู่นจะขับคนละเลนกับบ้านเรา
มาซ้าย ใช่ ใช่ก็คือนี่มันจะเป็นรถ
แต่ทำไมคันนี้เป็นขวา
ผลิตใช้พวกในอังกฤษในออสเตรเลียก็จะเป็นพวงมาลัยขวา
มัน
อ๋อสเปคที่ขาย
มันน่าจะขึ้นอยู่กับ ประเทศไหนสั่งด้วย
ประเทศนะประเทศสั่งอะไร
อ๋อ
ทำส่งไปประเทศไหนผมเคยเจอรถเมกัน
อืม
full size พวงมาลัยขวาก็เยอะ
อ่าฮะ แล้วคันนี้สำหรับการดัดแปลงเนี่ยพี่โยมีแนวคิดยังไงถึงได้ เขาเรียกตัดหลังคาตัดเสาหลังลงว่าพี่ล้ม
ก็ ใช่ก็คือก็คือเนี่ยมันเป็นจะเป็นความชอบส่วนบุคคล
ยังไงพี่ ครับ
จะมีแบบเป็นสปอร์ตแบบคูเป้
อ่าฮะ
ก็คือจะ เสาจะล้มเยอะ
อืม
ถ้าเป็นสปอร์ตสองอ่าถ้าสปอร์ตสองประตูซีดานเสาก็จะตั้งหน่อยจะล้มน้อยแต่สไตล์พี่จะชอบสองประตูสปอร์ตคูเป้
ลักษณะเอ็น ครับ
เกือบเกือบ hot rod นะ
พี่
ใช่
โทษ
เกือบเกือบ
ใช่
นะแล้ว
hot rod
ประมาณนี้
พี่คิดว่าคนอื่นจะชอบเหมือนพี่ไหม
ไอความคิดผมดีอยู่แล้วครับ
อ๋อ อย่างนี้ที่ผมเห็นเนี่ยพี่นี่คุณพยายามอ่านเทคบุ๊กคุณอ่านออกหรือเปล่าครับ
ดูรูปเดียวพี่
ดู อย่างนี้ ที่ผมดูแล้วเนี่ยลักษณะการทำเนี่ยเราต้องมี reference ใช่ไหมพี่ว่าว่าเราจะทำเป็นรูปแบบ
<laughs> ครับใช่ ใช่
อะไรแบบไหน
ใช่
อย่างเช่นตัวนี้ตัวอะไรนะพี่
คอแวร์ครับ
คอแวร์
คอแวร์อันนี้นี่อิมพาล่าครับ
คอแวร์ครับ อิมพาล่าครับ
อ๋อเรามาดูแบบว่ารถสองประตูเนี่ย
ใช่มันจะมีตั้งแต่อ่า
ขนาดมันอยู่ไซส์ประมาณเท่าไหร่
แบบไหนแบบไหนคือที่เราดูให้เราแบบชอบสไตล์รูปทรงแล้วก็ดูรูปรถลักษณะรถว่าเราจะทำได้ประมาณไหนด้วยไม่ใช่ว่าเรามีรถคันหนึ่ง
อืม อาจอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ก็คือจะแปลกแหวกแนวไปจากรูปรถเดิมไปเลยก็ได้อะ
นี่เราทำเป็นโคเป้ครับ
คูเป้ครับ
คูเป้ครับ
โทษโทษโอ้โหดีไม่เล่นวัวเป้ใช่ไหมครับ โอ้โหนี่นี่ดูเลยหนังสือนี่
ครับ
นี่นอกเรื่องนิดนึงพี่หนังสือนี่เราจะไปได้มาจากไหนกันบ้างพี่
โอ้นี่
แต่ว่าดูหนังสือค่อนข้างเก่าแล้วก็
คือนี่ต้องแบบต้องแบบ คือรู้อะที่ไหนมีเราต้องรีบไปเลยอะ คือแบบพอดีพี่ไปเจอผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งเขาแบบ
อืม เชฟโรเลตพาร์ท
เขาไว้นี่ไงเก็บหนังสืออยู่แล้วแบบแกพวกพวกเจอมาบอกว่าเนี่ยมีหนังสือโบราณเยอะพี่ก็เลยแบบรีบไปดูเลย ก็ไปคัดเล่มเด็ดๆมา
ผู้ใหญ่มีแต่กำนันไม่มีใช่ไหม
พี่เก่งกับหนังสือเยอะนะพี่
หนังสืออะไรครับ
ลามก
สือลามก
คุณพูดจาคุณยืมผมมาคืนยัง
ไปเดี๋ยวนี้อยากดูนี่อยากดูข้างหลัง
อ๋อได้เลยเสาเนี่ยพี่มาดูครับ
ทีเด็ดทีเด็ด สวยตรงนี้แหละมันจะเป็น Ford Falcon ห้าร้อยที่สวยกว่าคันอื่นก็ตรงนี้แหละ
อันนี้ ประมาณฟุตหนึ่งได้ไหมพี่
สิบ ไม่ได้คันนี้อ่าไซส์จะเล็กกว่าคันเมื่อกี้ก็
สิบสิบนิ้ว